ก็ สวัสดี เช้านี้นะครับ พี่น้อง <laughs> ก็ ไม่ค่อยจะมืดเท่าไหร่นะพี่น้องประมาณ นี่นะครับ เวลาก็6 โมงนิดๆนะครับ ก็เข้ามาสวนนะครับ ตาม สะดวกนะครับ เหมือนเดิมนะครับกรีดตอนไหนกรีดตอนสะดวกนะพี่น้อง ก็ เป็นการ ผ่อนคลายด้วยนะครับ แล้วก็ได้ ผลตอบแทนด้วยนะครับ อาจจะ เลี้ยงชีพ เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้านี่คง ไม่ไหวนะครับ ถ้าเอาแค่ด้าน เกษตรการกรีดยางนะครับ แต่ว่าวันนี้มาพูดคุยกับพ่อแม่พี่น้องเหมือนเดิมนะครับว่าจะเปิดประเด็นเรื่อง วันนี้ก็ <coughs> อยากจะพูดถึงประสบการณ์เหมือนเดิมแหละพี่น้องนะ ก็จะพูดถึงเรื่อง ทำยังไงนะครับ ถ้า ที่ติดกันนะครับ แล้ว ทำคนละอย่างนะครับ นี่นะครับ นี่คือปัญหาโลกแตกนะพี่น้อง ก็ทำยังไงดีนะครับอย่างเช่นว่า เราปลูกมัน <laughs> คนหนึ่งปลูกยางนะครับ แน่นอนนะพี่น้อง ปลูกยางก็ต้นใหญ่นะครับ มีผลกระทบแน่นอนนะครับ ปลูกมันก็ต้นเล็กนะครับ แล้วก็ ถ้า โดนต้นไม้ใหญ่ บังแสงนะครับ ก็จะมีปัญหากันนะครับ ก็เลยมาเล่ามาแชร์ให้พี่น้องฟังนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องบอกว่า ถ้า เราเป็นคนปลูกยางพารานะครับ ข้างๆเขาปลูกมันนะครับ สิ่งที่ จะต้องทำ ก่อนปลูกนะครับ อันนี้ก็คือว่าถ้า ปลูกแล้วก็คงแล้วไปนะครับ ถ้าก่อนปลูกก็ควรจะเว้นระยะห่างนะครับ พี่น้องเว้นระยะห่างของต้น กับ รั้วนะครับนี่นะริมรั้วนะอันนี้ก็ ยูคานี้ติดกับถนนเลยนะครับนี่ก็ อาจจะนี่นะครับมันก็โดนนะครับก็โดนถนนโดนรถโดนอะไรนะครับ ก็จะเป็นประเด็นนะครับ ถ้าปลูกยางพารานี่ควรเว้นไว้นะครับ อย่างต่ำก็ 2 เมตรนะครับ อย่างต่ำ2 เมตรก็คือเบสิกนะพี่น้อง แต่ว่า ถ้าเหมาะสมจริง ๆนะครับก็ 3นะครับ3เมตรนี่พอดีนะครับพอดีกับ กิ่งก้าน ไม่ล้ำ ไม่ล้ำไปหา ฝั่งอื่นนะครับ อันนี้ก็คือ การแก้ปัญหาตั้งแต่เบื้องต้นเลยนะครับ ก่อนที่ สิพิษกันพี่น้อง <laughs> ก่อนที่จะเถียงกันนะครับ ก็ ควรจะ <coughs> หลีกเลี่ยงนะครับหลีกเลี่ยงปัญหานะครับ หรือว่า ถ้าปลูกแล้วนะครับ กิ่งก้านยังยื่นอยู่นะครับ ก็ ควรจะ ตัดนะครับ ตัดแต่ง กิ่งให้ อย่างน้อยที่สุด ก็เขาก็ ชาวสวนอยู่ข้างๆนะครับ หรือว่าญาติพี่น้องหรือว่า ใครที่ปลูก ด้วยกันนี่เขาก็ได้มีความคิดว่า เพิ่นก็ได้มาดูแลสวนเพิ่นก็ไม่ได้ ปล่อยปละละเลยนี่ก็ถือว่า เขาก็ จากหนักก็จะเป็นเบานะครับผ่อนคลายไปนะครับ ในการ นี่แหละนะครับที่ว่าล้ำกันเนี่ยพี่น้องก็เห็นนะครับนี่ก็เดี๋ยวก็จะได้ตัดแต่งกิ่งให้พี่น้องนะครับ เพราะว่า ถ้าฝนมานะครับก็ต้อง ตัดหน่อยนะครับ คราวนี้ มันแหละพี่น้อง มันเป็นปัญหายังไงนะครับ ก็ มันนี่เป็นปัญหามากกว่านะครับ เพราะว่าเป็นพืชที่เล็กนะครับ บางที เลี้ยงสัตว์เลี้ยงอยู่ใกล้ๆนี่ก็มีปัญหานะพี่น้องหมา มาวิ่งใส่มาควัดมา ทำอะไรที่ทำให้มันเสียหายนี่เขาก็จะโทษเจ้าของสวนนะครับ ก็ <coughs> เป็นเรื่องเป็นราวกันนะครับ อันนี้ก็ เรื่องของมันอีกนะครับ มันก็ยังมารบกวนยางเหมือนกันนะพี่น้อง อย่างเช่นว่า ใช้ยากำจัดวัชพืชนะครับ หรือว่าใช้ยา กำจัดศัตรูพืชอย่างเงี้ย แต่ว่า ก็อาจจะ สูญเสียกับรากนะครับ ดังนั้น ต้นยางเนี่ยครับถ้าปลูกใกล้ๆนี่ มันก็ล้ำ แล้วก็หาอาหารอยู่ข้างๆมันนะครับ มันเขาก็ อาจจะต้อง ถ้าเขาฉีดยานะ ต้นยางของเราก็อาจจะโทรมนะครับ หรือว่า มีกิ่งก้านที่ น้ำยางที่ไหลไม่ค่อยดีนะพี่น้อง มันก็เลยนี่นะครับเป็นปัญหานะอันนี้ก็นี่นะพี่น้องมันยื่นมาอย่างนี้นะพี่น้อง ก็อันนี้เป็นถนนก็ คือไม่เป็นไรนะครับ แต่งให้สูงขึ้นนะครับ แต่ว่าถ้า มันต่ำอยู่นะพี่น้อง มันก็จะมีปัญหาเขานะครับ มันนี่ก็ต้องนี่นะครับเขาก็จะปลูกมันนะครับเขาก็ต้อง คิดถึงผลกระทบนะครับของการปลูกยางนะครับ เพราะว่าการฉีดพ่นยาก็เป็นส่วนที่ทำให้ ชาวสวนนี่ หนักใจเหมือนกันนะครับ หรือว่าใช้สารเคมีต่างๆ นานา ใช้แน่นอนพี่น้อง <laughs> คุมหญ้าอย่างนี้เอาคนไม่ไหวนะพี่น้อง มันต้องมีสารกำจัดวัชพืชนะครับ ก็นี่แหละนะครับ ทั้งสอง ทำยังไงถึงจะไม่รบกวนกันก็คืออยู่ด้วยกันฉันพี่น้องนะครับ ช่วยเหลือกันไป นะครับ จะได้ไม่ต้องมีปัญหานะครับ จะได้ไม่ต้องมีปัญหา ครับ สวัสดีครับ